เหลือนิดนึงใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย พันได้ พันไปด้วยขายไปด้วยนะทุกคน พันได้เยอะหน่อยวันนี้เพราะว่าใส่วุ้นเส้นใส่ หมูเนื้อบด อะไรแบบเต็มที่ เลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวพันเสร็จ ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดจอยขายไม่หมดจอยจะเอาไปแช่ช่องฟิสไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีจอยแช่ช่องฟิส จะทำยังไงนะคะ ไส้ปอเปี๊ยะ ไส้ปอเปี๊ยะอันนี้ไส้เนื้อนะคะ ถาดนี้จะพันได้ประมาณ 160 170 ชิ้นประมาณนั้นสองถาดรวมๆกันก็วันนี้ผัดสองหม้อ นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนดูดิ เสร็จแล้วหนึ่งหม้อ อันนี้หม้อนี้ห่อได้ประมาณ170ชิ้น170ชิ้น ขายหมดก็ไปคูณเอาเองนะ170คูณ25แล้วก็เหลืออีกถาดหนึ่ง เดี๋ยวไปห่อเดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปห่อต่อ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วทุกคนเหลืออีกนิดนึง โอ้ยวันนี้ไม่ได้พักเลย ห่อปอเปี๊ยะทั้งวันเลย ทำตั้งแต่ เที่ยงตอนนี้บ่าย 3กว่าแล้ว ยังไม่ได้พักกินน้ำเลยเพื่อนๆจ๋า พอได้380ชิ้น แผ่นปอเปี๊ยะหมด ไส้เหลือนิดนึง เดี๋ยวเก็บไว้ในตู้เย็นเอาเดี๋ยวเอา แผ่นมาพรุ่งนี้จากบ้านแผ่นหมด แผ่นปอเปี๊ยะหมด ดูทุกคนโอ้ย เยอะมาก ดู เยอะมากๆทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย นี่เราก็เตรียมเอามาใส่อันนี้นะคะ อันนี้มันเย็นเย็นสนิทแล้วนะเนี่ย แล้วจอยก็มาใส่ อันนี้คือกล่องที่ใส่ในช่องฟรีซนะคะ มันสะอาดนะคะจอยไม่ได้แบบอย่าดราม่านะ สะอาดเลยนะคะ ไม่ได้ใช้กับอะไร คือใช้กับอันนี้อย่างเดียว ใส่ปอเปี๊ยะอย่างเดียวนะคะ นี่แล้วก็เอามาใส่ยังไงมันก็ขายไม่หมดอยู่แล้วค่ะอันเนี้ยวันเนี้ย แล้วก็เอามาใส่อย่างเงี้ย คือกระจายกระจายอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ติดกันนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็สบายเลยไม่ต้องทำปอเปี๊ยะเยอะ ทำไว้ที่มันเหลือที่ไส้เหลือเมื่อวานไอ้วันนี้ก็พอ เนี่ยค่ะ แค่นี้ นี่ ก็กระจายกระจายแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ช่องฟรีซ นี่ก็จะใส่ช่องตรงนี้นะคะ ก็ใส่อันนี้ไว้เลย นี่ แล้วก็มีอีกอันนึงเดี๋ยวจะ ล้างก่อน แล้วก็เอามาใส่อีกอันนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อย
Nei, kylling curry.
Kylling นะคะ Kylling brødcurry.
Ja.
Det er bra. Liten eller?
Ta liten, ja.
Ja.
Så en gaffel. Så en Pepsi Max.
Ja.
Takk.
Ha en fin dag.
Du også.
Ha det. จะให้ดูค่ะท่านผู้ชม กับข้าวเกือบหมดแล้วนะคะ กับข้าวจะหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะ แกงเขียวหวานไก่ก็จะหมดแล้ว แต่ของทอดถ้าเกิดคนสั่งก็ทอดได้อีกนะคะ ทอดได้เรื่อยๆ ยังไม่หมดปอเปี๊ยะเหลือเยอะเลย ตอนนี้จะ4 โมง เหลือ 20 นาที 4 โมงเย็น จะปิดร้าน5 โมงเย็น แต่ว่าอาหารตรงนั้นนะอาหารร้อนตรงนั้นถ้าหมดก็คือหมดตรงนั้นก็คือหมดเลยจอยก็จะไม่ทำอีกนะคะ ลูกค้ามาทีหลังก็ถ้าหิวก็มากินพวกของทอดไปแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้อากาศดีมาก แต่ว่าคนก็อาจยังไม่เลิกงานนะคะ ก็ไม่มีใครมานั่งแถวนี้เนาะ มันไม่ใช่วันหยุดอะเนาะ นั่นแหละค่ะ ถ้าจะมีมานั่งก็จะมีคนที่มีอายุหน่อยที่เขาเกษียณราชการแล้วเกษียณงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มานั่งแถวนี้ แต่ว่าคนที่ทำงานก็ไม่ได้มานั่งนะคะ ก็จบคลิปกับบรรยากาศหน้าร้านแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ค้าสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ